เมื่อวานนะครับทุกคนก็ได้รู้ skill พื้นฐานของการดำน้ำแล้ว วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับการขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างปลอดภัย จะเป็นยังไงตามไปดู
เมื่อเรานะครับมี skill การดำน้ำแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill การขึ้นจากน้ำอย่างปลอดภัย แล้วทำไมนักเรือดำน้ำถึงจะต้องรู้หลักการดำน้ำด้วยล่ะเพราะเมื่อเรือดำน้ำนะครับเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นกำลังพลนะครับจะต้องหนีจากเรือดำน้ำวิธีการดำน้ำแบบ
ก็ โดย ด้วย
closed circuit ซึ่งการจะขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างปลอดภัยนะครับนักเรือดำน้ำนะครับต้องรู้เกี่ยวกับโรคใต้น้ำด้วยครับ
กิจ
จึงทำให้เกิดการฝึกทบทวนในครั้งนี้ครับขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าการจะเป็นนักเรือดำน้ำที่ดีได้
ต้อง หนึ่ง
ไม่ง่ายเลยครับ การฝึกวันนี้นะครับคือการจำลองการลดความกดเพื่อไล่ไนโตรเจนที่อยู่ในเนื้อเยื่อของร่างกายออกไปครับ และการฝึกของนักเรือดำน้ำนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้พรุ่งนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรับชมการฝึกอะไร
พรุ่ง
จะอันตรายแค่ไหน กดติดตามไว้เพราะนี่คือตามไปดูครับ